สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้วันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห วันนี้แบบว่า ผวากันเลยทีเดียวนะที่ประธานเฟดว่าส่งสัญญาณนะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยแบบจะขึ้นแรง
อา ถูกต้องค่ะ
นะเรียกว่าคุณก็มองว่าโอ้โห เดือนมีนาคมนี้เฟดจะขึ้น ศูนย์จุดห้า นะแต่เดิมที่ตลาดเขาคาดไว้น่าน่าจะประมาณ
อืม
ศูนย์จุดสองห้า
อืมค่ะ
วันนี้ทำให้ตลาดหุ้นบอกว่าหุ้นไทยบอกว่า ไม่อาจต้านทานแรงขายได้เรียกว่าหลุดหนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
จุดกันเลยทีเดียวนะในช่วงภาคเช้าแต่ก็สามารถยืน
อืม ค่ะ กลับมา
อ่ากลับมาได้เรียกว่าปิดตลาดวันนี้ก็ถือว่าปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสองจุดหกศูนย์ จุด ลดลง ห้าจุดเก้าหนึ่ง จุด คิดเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้มากกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะ ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
โอ้โห แบบแม่หลุด หนึ่งพันหกร้อย แล้วใจมันแป้วเนาะ ทุกอย่างดูมันก็แบบว่า
<laughs>
โอ้ ที่อุตส่าห์
ค่อยๆตะล่อมขึ้นมาทีละนิด
ทำไว้อย่างดี
ทีละนิดนะคะ
เออขึ้นนี่ขึ้นยากนะ เหมือนกับเดินขึ้นบันไดเลยนะ แต่เวลา
อา
ลงเนี่ยเหมือนกับลิฟต์ ลิฟต์ขาดเออ
<chuckles> อา
สลิ สลิปขาด
สลิงขาดกันเลยทีเดียว
เออสลิงหักกันเลยทีเดียวว่า
เออ
ทำให้แบบว่า โอ้โห คนแบบว่ามองลงแทงลงกันเป็นแถวเลยตรงจุดนี้
ค่ะ
นะ ต้องดูด้วยว่า ข่าวก็ถือว่าซึมซับข่าวไปแล้วนะ วันนี้ระหว่างชั่วโมงมีการปรับเนื้อปรับตัวปรับราคาหมดแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับ จะมาสรุปภาพรวมนะ รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรท่ามกลางกลิ่นอายเพราะโอ้
ความกังวล
ยุบส
<chuckles>
อ่าเรื่องเฟดด้วย
ค่ะ
ยุบสภาเลือกตั้งอ่าบ้านเรานะครับ
อา
ตรงนี้เราจะมาต่อสายถึงคุณกรภัทรสักครู่ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็จะประดังประเดหน่อย มีหลายเหตุการณ์ มีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นนะคะ
ขออนุญาตครับ ติดประชุมครับผม
ครับผม นะเดี๋ยวว่าคุณกรภัทรติดประชุมนะไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาต่อสายอีกหนึ่งกูรูแล้วกันนะ คุณวิจิตรอาริยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของ Maybank นะครับผมสักครู่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ช่วงเช้าเรียกว่าหลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ แต่ก็เด้งขึ้นมาได้ วันนี้มาปิดตรงเหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง จุด ลดลงเกือบ หก จุด วันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับ โอเค ก็ภาพรวมต้นสัปอ่าชั่วโมงการซื้อขายช่วงแรกๆเนี่ยแน่นอนตอบรับเชิงลบจากฝั่งของตัวถ้อยแถลงของคุณเจอโรม โพเวลนะครับเมื่อคืนที่ ส่งสัญญาณว่าสัญญาณของเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแกร่งกว่าที่เคยประเมินไว้แล้วก็เปิดโอกาสนะครับว่าถ้าเกิดในช่วงถัดไปเนี่ยสัญญาณของอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจยังคงร้อนแรงต่อเนื่องเนี่ยโอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ใช้ยาแรงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นซึ่งจุดนี้ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าความน่าจะเป็นในการที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงระยะสั้นอย่างฝั่งของตัวเดือนมีนาคมที่จะถึงเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยโอกาสในการขึ้นเนี่ยก็ขยับขึ้นไปนะครับเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มองว่าค่อยๆขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปคือดึงขึ้นทีละ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยตอนนี้ตลาดเริ่มตีความคาดหวังเนี่ยไว้ค่อนข้าง aggressive พอสมควรในนี้จุดนี้ก็ทำให้สัญญาณของตัวดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าค่าเงินบาทอ่อนค่าแล้วก็กระแทกในฝั่งของตัวสินทรัพย์เสี่ยงทั่วทั่วโลกลงมาเลยนะครับบ้านเราก็ทิ้งตัวลงมาอย่างที่เมื่อกี้คุณประสิทธิ์บอกก็คือสัญญาณของการปรับฐานลงมาวันนี้ลงมาคอเคลียร์แต่ช่วงเช้าเนี่ยหลุด หนึ่งพันหกร้อย ไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยแรงสู้ก็เริ่มมีมากขึ้นเพราะว่าจริงตอนนี้ก็คือตลาด
ครับ
price in เนี่ยเรื่องของตัวดอกเบี้ยไปในระดับหนึ่งแล้วและคืนนี้เนี่ยแม้ว่าฝั่งของตัวคุณเจอโรม พาวเวลจะพูดคุยกันต่อเนี่ยกับฝั่งของตัวสภาล่างเมื่อวานสภาสูงวันนี้สภาล่างเนี่ยแต่แน่นอนถ้อยแถลงต่างๆเนี่ยก็คงเป็นถ้อยแถลงเดิมๆคล้ายๆกับเมื่อวานอย่างเนี้ยจุดนี้ก็ตอบโจทย์คือตลาดใส่เข้าไปเนี่ยพอสมควรในระดับหนึ่งแล้วก็เข้ามาอยู่ในระดับสำคัญเนี่ยก็เริ่มมีโอกาสในการดีดกลับเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าการดีดกลับกลับมาเนี่ยยืนอยู่ในโซนสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เนี่ยค่อนข้างโอเคเพียงแต่ว่าก็ต้องบอกว่ายังใจชื้นมากไม่ได้เพราะว่าสัญญาณที่เกิดยังไม่ได้ดีดกลับขึ้นไปอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็คือ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุดได้เร็วๆเนี่ยโมเมนตัมก็คือยังอยู่ในโซนกรอบล่างอยู่นะครับก็
อืม
ก็ก็พอใช้ได้ในการเล่นย่อแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาเพียงแต่ว่าในช่วงถัดไปเดี๋ยวดู fund flow นิดนึงว่าแนวโน้มของตัว fund flow เนี่ยก็จะยังเป็นภาพของการขายสุทธิต่อเนื่องเรื่อยๆจนถึงการชุมเลยหรือเปล่านะครับซึ่งช่วงช่วงนั้นก็คงต้องค่อยๆดูระหว่างทางพวกตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆทั้งฝั่งของตัวเงินเฟ้อในสัปดาห์หน้าหรือว่าซึ่งสิ้นสัปดาห์นี้จะมีพวกตัวเลขภาคแรงงานนะครับประมาณนี้ครับ
อืม
ครับผมในส่วนของบ้านเราเองต้องบอกเลยว่าปัจจัยการเมืองตอนนี้บอกว่าโอ้โหปีกองเรื่องของราวของการเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาข่าวการยุบสภาก็ไปเริ่มมีการระบุวันทงวันที่นะประกาศวันยุบสภาวันเลือกตั้งคุณวิจิตรมองอย่างไรรวมถึงหุ้นที่จะได้รับนะเรียกว่าอ่ะผลบวกแล้วกันจากการเลือกตั้งอยู่นี้ครับ
ครับโอเคครับภาพรวมของตัวสภาเนี่ยก็เอ่อรอบนี้ก็สิ้นสุดอายุเนี่ยช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามมีนาเนี่ยแน่นอน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เนี่ยโอกาสในการที่ฝั่งของตัวรัฐเนี่ยจะชิงยุบสภาเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับซึ่งถ้าดูในอดีตเนี่ยสัญญาณของตัวประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยตลาดมักจะมีความคาดหวังเชิงบวกก่อนเสมอนะครับสักประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยโมเมนตัมของตลาดเนี่ยถ้าไม่มีปัจจัยปีที่มีปัจจัยลบๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องในปัจจัยต่างประเทศเนี่ยตลาดพร้อมจะตีบวกขึ้นไปนะครับก่อนการเลือกตั้งแล้วก็จริงๆโมเมนตัมของหลังการเลือกตั้งเนี่ยสักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ด้วยสถิติย้อนหลังเนี่ยห้าครั้งล่าสุดของตัวการเลือกตั้งเนี่ยก็ยังตอบรับเชิงบวกนะครับเป็นเป็นภาพของการแรลลี่ขึ้นต่อแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มีปัจจัยร้ายๆเข้ามากระทบมากๆเนี่ยสัญญาณของการ ตอบรับเชิงบวกของตัวการเลือกตั้งจากความคาดหวังใหม่ๆฝั่งของตัวหน้าการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวคณะรัฐมนตรีใหม่ๆเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นซึ่งหน้าหุ้นที่มักจะปรับตัวขึ้นในฝั่งของตัวการเลือกตั้งได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ลิงก์กับ policy ต่างๆของภาครัฐนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มของตัวที่เป็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ย domestic play เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งในการนำมานะครับเช่นกลุ่มของตัวค้าปลีกนะครับกลุ่มของภาคการบริโภคพวกธุรกิจอาหารหรือว่ากลุ่มทางด้าน ธุรกิจทางด้านสื่อสาร ไอ ซี ที เป็นต้นนะครับพวกนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าจะค่อยๆกระตุกกลับวันนี้ตลาดใช้หน้าหุ้นกลุ่มของตัว ค้าปลีกนะครับพยายามกระตุกกลับขึ้นมาแสดงว่ามีความคาดหวังผมว่าใส่ความคาดหวังเล็กๆเหมือนกันกับในฝั่งของตัว
อืม
election rally เข้ามาในช่วงหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้ครับ
ครับผมนะในส่วนของทิศทางวันนี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆใช่ไหมโดยตรงจุดจุดเปลี่ยนคือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุดใช่ไหมครับคุณวิจิตรครับ
ใช่ก็ต้องบอกว่าในภาพระยะสั้นก่อนจะถึงการประชุมเฟดนะครับในเดือนมีนาคมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยสัญญาณก็คงต้องค่อยๆมอนิเตอร์ตัวเลขเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจอเมริกาก็จับตาว่าภาคแรงงานจะเป็นรูปแบบไหนแล้วก็วันที่ สิบสี่ มีการ report ซี พี ไอ ก็คือเงินเฟ้อของตัวอเมริกาอีกรอบหนึ่งยิ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ยตลาดชอบตัวเลขเศรษฐกิจที่อาจจะเป็นภาพของการที่เศรษฐกิจไม่ร้อนแรงก็คือออกมาต่ำคาดเล็กน้อยนะครับไม่ไม่ต้องการเศรษฐกิจที่ตัวเลขดีๆเว่อร์ๆเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าฝั่งของตัวการใช้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นไปหน่อยหนึ่งเนี่ยจุดความเหวี่ยงในช่วงหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้จากปัจจัยต่างประเทศเนี่ยก็จับตาตัวเลขเศรษฐกิจไว้เป็นหลักละกันแล้วถ้าเกิด
อืม
สัญญาณของตัวความเชื่อมั่นเริ่มกลับมาเนี่ยตลาดกลับไปยืน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุดได้เนี่ยจุดนั้นผมเชื่อว่าโมเมนตัมของการลงทุนมันจะเปิดกว้างมากขึ้นครับ
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอขอบคุณคุณวิจิตรมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมองคุณวิจิตรเนาะ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุดเป็นจุดเปลี่ยนเอางี้ละกันนะ
อ่า แต่ว่าจะไปถึงหรือไม่นั้นก็ต้องรอติดตามกันในแต่ละวันในช่วงนี้ค่ะ
<laughs> ก็ นะด้วยคันต่ำคันต่ำคันต่ำ <laughs> นะครับเรียกว่ากระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตกไปนะจนกว่าที่
อ่า <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ
จะมีการประชุมเฟดนะครับในปลายเดือนมีนาคมนี้
อืม เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับถึงช่วงของสี่หุ้นสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการกดติดหน้ากระดานนะครับมีการคัดเลือกหุ้น นะโดดเด่นมามาสี่ตัววันนี้เริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของ
ค่ะ
Better World Green หรือว่า บี ดับเบิลยู จี วันนี้ราคาหุ้นต้องบอกว่าร้อนแรงกันเลยทีเดียวเรียกว่ากราฟนี่แบบพุ่งปี๊ดเลยเขียวแท่งแรกดูแล้วแบบว่าแหมมันเร้าใจนะฮะเรียกว่าปิดที่
อืม แฮปปี้เลย ค่ะ
หนึ่งบาทสิบสามสตางค์เพิ่มขึ้นสิบสามสตางค์คิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวที่สองนะ อี ที ซี นะครับวันนี้ราคาปิดที่ สี่บาทสามสิบแปดสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบหกสตางค์คิดเป็น หกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สามนะ The Clinic นะครับวันนี้ราคาปิดที่สี่สิบสามบาทเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวที่สี่ต้องบอกเลยว่านั่นคือตัวของโรงพยาบาล
ค่ะ
Masterpiece นะเรียกว่ามีความโดดเด่นเรื่องของศัลยกรรมนะครับเรียกว่าสวยด้วยมีดหมอนะครับวันนี้ราคาปิดที่แปดสิบหกบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น
อืม ค่ะ อ่า
แปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสวิงด้วยว่าเป็นการสวิงแบบท้าทายนะพรุ่งนี้จะใส่เกียร์เดินหน้าต่อหรือไม่อย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของสี่หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วเรามาต่อกันเลยนะคะ กับช่วงหุ้นเทคนิคสุดแซ่บค่ะ โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคนะคะ จาก Maybank ประเทศไทยค่ะ ก็ได้มีการแนะนำนะคะ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันมาถึง สอง ตัว
ครับผม
สำหรับตัวแรกเลยค่ะ เป็นหุ้นของบริษัทนะคะ เซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าตัว ซี พี เอ็น ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับการให้เช่าพื้นที่ศูนย์การค้าขนาดใหญ่อ่า และซึ่งสำหรับนะคะ
อืม
ตัว ซี พี เอ็น นะคะ ที่คุณอภิวัฒน์ได้แนะนำมาค่ะ ก็ได้มีมุมมองนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกราฟนะคะ มีการเด้งกลับนะคะ โดยการที่ให้แนวรับแรกค่ะ อยู่ที่ สี่สิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
หกสิบสี่บาทใช่ไหมหก
อ๋อขออภัยค่ะ
หก
หกสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
ครับผม
อ่า ส่วนแนวรับถัดไปนะคะ อยู่ที่ หกสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ในส่วนของแนวต้านแรกนะคะ อยู่ที่ หกสิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ส่วนแนวต้านถัดไปนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทาง ซี พี เอ็น นะคะ ก็ปิดตลาดไปที่ หกสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์หรือ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งมูลค่าการซื้อขายนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยห้าจุดสองแปด ล้านบาทนั่นเองค่ะ และสำหรับหุ้นเทคนิคสุดแซ่บตัวที่สองนะคะ ที่ตามกันมาติดๆเลยนะคะ กับหุ้นของบริษัท แพนบี มีเดีย จำกัดมหาชนนะคะ ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสื่อโฆษณาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สื่อโฆษณากลางแจ้ง หรือว่าในสนามบินรวมถึงในห้างสรรพสินค้าต่างๆอีกด้วย
อ่าเรื่องเรื่องไปป้ายต้องแผ่นบีอ่าครับผม
อ่าถูกต้องป้ายแบบนี้เหมือนป้ายยา <laughs> อ๋อ ไม่ใช่คนละป้ายกันอันนี้เป็นป้ายโฆษณานั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับเนาะว่าในเรื่องของสื่องานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็คือกลับมาเยอะละ
<laughs> ครับผม ครับผม โอ้ใช่มีความคึกคักนะพูดง่ายๆนะยิ่งมีการเลือกตั้งเลยนะ
อ่า ค่ะ
ใครบ้างที่ไม่ใช้ป้ายอ่า
อ่า ต้องใช้กันอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
สำหรับตัวแพน บี นะคะ ก็ทางเทคนิคทางกราฟนะคะ ก็มีลุ้นที่จะมีการขึ้นไปต่อนั่นเองนะคะ
ครับผม
โดยให้แนวรับค่ะ อยู่ที่ เก้า บาทนะคะ ส่วนแนวรับถัดไปค่ะ อยู่ที่ แปดบาทสี่สิบ สตางค์นั่นเองค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะ อยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ ส่วนแนวต้านถัดไปค่ะ อยู่ที่ สิบบาทสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทางแพน บี ค่ะ ก็ปิดตลาดไปที่ เก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นถึง สิบ สตางค์ค่ะ หรือ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายนะคะ อยู่ที่ สามร้อย สามสิบห้าจุดหกสอง ล้านบาทนั่นเองค่ะ
ครับผมนะนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายช่องทางนะคะ ทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Facebook Instagram Telegram Line Square หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะ รวมถึงเราก็ยังมีช่อง YouTube Channel ด้วยนะคะ ก็สามารถรับชมรายการของ HOONINSIDE ย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel ของ HOONINSIDE นั่นเองค่ะ
อ่ะอย่าลืม TikTok ด้วยเนาะ
อ๋อ พูดไปแล้วค่ะ
อ๋อนะฮะเรียกว่าถือว่าเป็น
ค่ะ
TikTok นะอ่านะฮะอย่าลืมติดตามนะ follow follow นะไลค์ไลค์แชร์กันเยอะๆนะครับตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
โปรโมทอ่า ค่ะ ค่ะ ทีมงาน
ทีมงานนะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ